สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีแล้วก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้พามาชมเงาะครับ ปีนี้ ค่อนข้างดกครับ เหลืออยู่ต้นเดียวครับ ปกติจะมี4ต้นนะครับ จะมี4ต้น ปีที่แล้วพายุเอาไปกินสัก3ต้นครับเหลือต้นเดียว เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงเรียนสวยๆนะครับ อร่อยครับผม เพราะว่าเงาะเราปลอดสารนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เป็นเงาะอินทรีย์นะครับ เขาจะหวานกรอบ ไม่มียางนะครับ ใช้ปากกัดได้เลยฮะ พูดถึงนะครับ สวยงาม เป็นพวงพวงดีครับ ดกกว่าปีที่แล้วครับ ดูฮะ ยังไม่มีเนื้อนะครับ โน่นนะครับประมาณเดือนมิถุนาครับ มิถุนาถึงจะได้กินครับ เงาะโรงเรียน โรงเรียนบ้านเนิน รับประกันความอร่อยนะครับ ทุเรียนปลอดสารเคมีเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วครับ ไม่ว่า ทุกชนิดครับผลไม้เปรียบเทียบดูได้ ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ทุเรียนนะครับ ของปลูกด้วยสารเคมีกับ ปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยรสชาติต่างกัน นะครับ ความหอมความกรอบความอร่อยต่างกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนเห็นได้ชัดนะครับทุเรียนเนี่ย สังเกตตัวกรอบนอก ทุเรียนซื้อตามตลาดนะส่วนใหญ่นะกรอบนอกเละในฮะ กรอบนอกเละใน สารเคมีฮะ ขยายพูซะจน รสชาติทุเรียนไม่มีนะครับ นานๆจะเจอของอร่อยที่เขาปลูกแบบ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ ถึงจะอร่อยจริงนะครับ ถ้าปลูกแบบสารเคมี เร่งพูขยายพู เนื้อจะเละสวกๆกรอบนอกเละใน ดูว่าสวยงามไหมฮะ ดกนะเนี่ย ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้นะครับ ดกๆนะครับ เยอะเลย นะครับ โอเคครับผม พาชมเงาะโรงเรียน นะครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ